โอเคครับ อาจารย์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับผม อาจารย์คงจันปลิวนะครับ ซึ่งเป็นประธาน การท่องเที่ยวส่งเสริมการท่องเที่ยว อำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับอยู่ในเขต จังหวัดหนองบัวลำภูซึ่งเป็นเมืองเล็กๆนะครับ ซึ่งหนองบัวลำภูมีคำขวัญว่าศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ แผ่นดินธรรมหลวงปู่ขาวเด่นสกราวถ้ำเอราวัณนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบานนะครับหนองบัวลำภูเป็นเมืองเล็กๆ slow life เป็นเหมือนกับเมืองอยู่ในหุบเขา
อืม
นะครับ ซึ่ง เป็นเมืองที่ต้องผ่านเขาเข้าไปเหมือนกับเมืองลับแล
อืม
ดังนั้นทุกคนก็จะคุยกันว่าถ้าจะไปเที่ยวหนองบัวลำภูนี่ เป็นแบบ slow life ชีวิตเรียบง่าย ชมธรรมชาติ
อืม
เพราะว่าหนองบัวลำภูไม่มี โรงงานอุตสาหกรรมใหญ่
ครับผม
นะครับ
อากาศดี
อากาศดีครับขายอากาศขายธรรมชาตินะครับ
อ่า
ที่ผมว่าเป็นเหมือนเหมือนเมืองในหุบเขาหมายความว่า ถ้าหากจะเข้า หนองบัวลำภูในฝั่งของจังหวัดอุดรธานีเราจะผ่านมาทางหนองงัวซอเข้ามาหนองบัวลำภูต้องผ่าน ภูพาน นะครับช่องเป็นช่องเขา
ครับผม
ถ้าจะเข้าทาง อำเภอบ้านผือ ก็ต้องผ่านช่องข้าวสารอันนี้คือ ต้องผ่าน ภูเขาถ้าจะเข้าทางขอนแก่น จะเข้าทางภูเวียงก็ต้องผ่านภูเขียวภูเวียงนะครับ
อืม
ถ้าจะเข้า ทาง อำเภอ น้ำพองอำเภออุบลรัตน์นะครับเข้ามาทางโนนสังก็ต้องผ่านช่องเขาขาดของโนนสัง ถ้าจะมาทางจังหวัดเลย
อืม
นะครับก็ต้องผ่าน ช่องเขา ที่วังสะพุงจังหวัดเลยอย่างเงี้ย
ของเราอยู่ในหุบเขาเลย
ใช่เป็นเมืองอยู่ในหุบเขานะครับดังนั้นก็ขอเชิญพี่น้องไปเที่ยวไปแวะไปชมนะครับ เมื่อ หนองบัวลำภูได้รับสถาปนาเป็นจังหวัดนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคนแรก นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ท่านปรารภว่า จะทำอย่างไรหนองบัวลำภูเราจะมีงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่สามารถ สื่อสารให้ทุกคนรับรู้รับทราบจังหวัดเราได้เนาะขายตัวเองได้
ครับ
ดังนั้นก็เลยมาวิเคราะห์กันว่าอยู่ในคำขวัญที่ว่าศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำแผ่นดินธรรมหลวงปู่ขาว เด่นสกาวถ้ำเอราวัณนครเขื่อนขันกับแก้วบัวบานนี้เราจะจับจุดไหนนะครับดังนั้นในที่ตรงนี้ ก็เลยมีความเห็นร่วมกันว่า สตอรี่เรื่องเล่า
ครับ
ตำนานที่มันสัมผัสได้และมีการทำอย่างต่อเนื่องสืบทอดกันมาคือประวัตินางผมหอมหรือถ้ำช้างเอราวัณนะครับ
อืม อืม
ดังนั้นจึงเป็นที่มาของว่าตำนานนางผมหอมนะครับ ตำนานนิทานพื้นบ้าน ซึ่งเป็นสตอรี่เรื่องเล่านำมาสู่การจัดงานประเพณีขึ้นเขาไหว้พระ
อืม
สู่แดนธรรมะถ้ำเอราวัณนะครับ ซึ่งที่ตรงนี้ เป็นสุดเขตของ จังหวัดหนองบัวลำภูติดต่อกับจังหวัดเลย
อืม
นะครับติดต่อกับจังหวัดเลย ตรงสันเขา ตรงสันเขานะครับสันเขาที่ด้านหลังของ ถ้ำเอราวัณเรียกว่าสันปันน้ำเนี่ย
ครับ อา
ฝั่งหนึ่งนะครับ
ครับ
ถ้าเรามองหันหน้าเข้าหาถ้ำเอราวัณ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นจังหวัดเลย
ครับ
ฝั่งขวามือ
จะเป็นหนองบัวลำภู
จะเป็นหนองบัวลำพู
อ๋อ
แล้วปากถ้ำนี้เป็นของหนองบัวลำภูในส่วนหลังถ้ำกลางถ้ำขึ้นไปนี้จะเป็นของจังหวัดเลยนะครับนั่นเป็นเขตพื้นที่เนาะ
โอเค ได้ครับ
ดังนั้นพี่น้องก็มาเที่ยวมาชมกันที่นี้ในความเป็น ถ้ำเอราวัณเนี่ยสัมพันธ์อะไรกับการจัดงานครั้งนี้นะครับ ถ้ำเอราวัณเนี่ยนะครับเป็นจุดก่อเกิดนิทานเรื่องนางผมหอม
ครับ
ซึ่งนางผมหอมเนี่ยมีเรื่องเล่าว่า
อา
เจ้าเมืองนครศรีมีลูกสาวคนหนึ่งชื่อนางสีดา นางสีดานี่เป็นคนสวยงาม เป็นคนสวยงามแล้ว ยังไม่มีจิตปฏิพัทธ์รักใคร่ใครมาเป็นคู่ครอง ดังนั้นก็เลยได้ วันหนึ่งไปเที่ยวชมไปเที่ยวชมป่านะครับ วันหนึ่งไปเที่ยวชมป่าไปเที่ยวชมสวน กับ นางสนมกับทหารพอไปแล้วเนี่ย เกิด ฟ้าเกิดฝนเกิดพายุมาหนีพายุกันจาละวันพอหนีต่างคนต่างเอาตัวรอด พอฝนหยุด ท่านมหา
พอฝนพอฝนหยุดปุ๊บ
มองไม่เห็นใคร
แล้วก็ใช่ใช่มองไม่เห็นใคร
มองไม่เห็นกันหลงทางกลับบ้านเออ พอหลงทางกลับบ้าน อันนั้นปัญหาเกิดขึ้นละ นางสีดาเนี่ย คือเป็นลูกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ไม่เคย
ไม่เคยออก
เข้าป่าอย่างเนี้ยนะครับ
อาไม่เคยเดิน
ก็ต้องรอนแรมเอาตัวรอด
เอาตัวรอดไปก่อน
หิวกระหายเหนื่อย
ใช่ไม่รู้อะไรโหมมาทั้งเออ
ก็เห็นน้ำ เอ่อเห็นน้ำขังอยู่ที่ รอยเท้า สัตว์ใหญ่คือ
ช้างพญาเอราวัณ
ช้าง ช้างเอราวัณนะเขาไปกินน้ำพอกลับพอ ไปเจอนายพรานนายพรานก็คือหมายว่าคนตามหาจารวันละเจอนายพรานนายพรานก็สืบทราบว่าเป็นลูกของเจ้าพญาก็นำมาส่งนะท่านมหา
ครับผม
นำมาส่งพอนำมาส่งแล้วสามเดือน อะไรเกิดขึ้น
โอ้โห
ตั้งท้อง
ระหว่างมีเกิดความปฏิพัทธ์ความรักกัน
อ่าตั้งท้องนะฮะ พอตั้งท้องปัญหาเกิดขึ้นคือใคร เป็นพ่อของเด็ก
เป็นพ่อของเขา
เออใครว่า พอถามแล้วเนี่ย คือคนสมัยก่อนเรียกว่าเป็นคนสัตย์ซื่อเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนมีสัจจะวาจา
ใช่ไม่โกหกว่าลูก
คือพูดคำไหนได้คือคำนั้นนางก็ยืนยันรับปากว่าไม่ได้สมสู่กับใคร
เออ
ผู้ชายไม่ได้มาแตะเนื้อต้องตัวเลยนะครับ มีสิ่งที่มันเข้าร่างกายโดยที่คิดว่ามันเป็นเรื่องแปลกก็คือการไปดื่มน้ำรอยเท้าช้างเราไม่เคยทำเลยอย่างเงี้ย อพอครบทศมาสก็คลอดลูกออกมา ลูกก็ถูกล้อเลียน
มีกำลังวิเศษไหม
ใช่แต่เป็น
ใช่
มีมี
คือมีมีจิต
พิเศษคือกินหอมผม
มี
อันนี้อันนี้มี
หอม
ผมหอมแล้วก็มีจิต
ตำนาน
ใช่ใช่ใช่
ปฏิพัทธ์กันก็เลยกินน้ำแค่กินน้ำก็เลยมีจิตปฏิพัทธ์กันก็เลย
อ่า อ่ากินหอมนะครับกินหอม
หอมเออ
ทีนี้พอ พอเสร็จแล้วนะครับ อ่าพอเสร็จแล้วก็ อ่านางผมหอมเนี่ย โตขึ้นมานะครับแล้วก็มี อีกคนหนึ่งนะครับ มีอีกคนหนึ่งที่เป็นน้องเขาเรียกว่านางนางลุน
เออ
นะดังนั้นนางสีดานี้ได้ลูกสองคนคือนางผมหอมกับนางลุน พอได้ลูกสองคนเสร็จแล้วเนี่ยพอเขาโตขึ้นมาเขาก็เลยตามหาพ่อ ตรงนี้แหละเป็นจุดเป็นจุด <coughs> จนจุดพีคที่ทำให้ชุมชนได้เห็นว่าไอ้ความกตัญญูของลูกเนี่ยไม่ว่าพ่อ
อืม
จะ เป็นอะไรจะต่ำต้อยขนาดไหนเป็นสัตว์หรือไม่ใช่คนเขาก็ยังมีความรักนับถือว่าเป็นพ่อตามหาพ่อขออนุญาตแม่ตามหาพ่ออพอไปตามหาพ่อแล้วเนี่ย
อืม
<coughs> ไปถึงตรงเนี้ยตรงถ้ำเอราวัณพอไปถึงถ้ำเอราวัณ
ตรงไหนคะ
เน็ต
ไปถึงถ้ำเอราวัณแล้ว
ประมาณ
<coughs> บริเวณตรงนั้นเป็นป่าช้างดงเสือ เป็นป่าช้างดงเสือ ป่าช้างดงเสือเนี่ยเป็นที่อยู่ของอ ของ ฝูงช้างที่เป็นเอราวัณนะครับฝูงช้างฝูงช้างใหญ่นะครับ ช้างก็จะทำร้ายเอาพอจะทำร้ายเอาก็เลยว่า เดี๋ยวก่อน ฉันมาเนี่ยวัตถุประสงค์คือจะมาตามหาพ่อซึ่งเป็นพญาช้างเอาถ้าอย่างนั้นก็ นำไปหาพญาช้างเอราวัณ พอนำไปหาพญาช้างเอราวัณพญาช้างก็ว่า มาตามหาพ่อจริงหรือเออก็ยืนยันว่าจริงถ้าจริงนะถ้าเธอมั่นใจว่าฉันเป็นพ่อของเธอเนี่ย ให้เธอไต่งาฉันขึ้นมาถึงกับพอง ครั้งเดียวให้ได้ถ้าได้นะแสดงว่าเป็นลูกของฉัน ถ้าเธอพลาดลื่นตกไม่ใช่ อ่าปรากฏว่านางผมหอมขึ้นครั้งเดียวได้
ก็เป็นโรค
ส่วนนางลุนไม่ได้ตกลงไปตายนะครับ อ่าดังนั้นหลังจากเสร็จนะ พญาช้างก็เอามาไว้ที่ถ้ำตรงนี้นะครับถ้ำเอราวัณ
ก็คือถ้ำเอราวัณ
นะฮะ
ถ้ำเอราวัณครับ
ใช่เอามาไว้ที่ถ้ำเอราวัณดังนั้นอยู่ในถ้ำเอราวัณจึงเห็น จึงจะมีเจดีย์มีเขามีหิน หินย้อยหินงอกสวยงามแล้วมีห้องเหมือนห้องนางสีดาไอห้องห้องนางผมหอมอยู่
ก็คือห้องนะห้องบรรทมของนาง
เป็นโพรงเหมือนเหมือนเป็นห้องนอนเลยอ่ะเป็นที่อาบน้ำเป็นที่ล้างหน้า เออเราจะเห็นอย่างนั้นแล้วก็ไปเอาสาวชาวบ้านสองคนมา เป็นเพื่อนนะครับในการปฏิบัติดูแลนะอ่าที่นี้ นางผมหอมเนี่ย พอโตขึ้นมาสิบห้า สิบหกก็มีจิตคิดไข้ปฏิพัทธ์อยากจะมีครอบมีครัวก็ไปอาบน้ำที่ซัมสาวเอซึ่งตอนเดี๋ยวนี้อยู่ที่ คุ้มสระแก้วของบ้าน หมู่หนึ่งนะหมู่หนึ่งบ้านนนภูทองนะครับตรงนั้นจะเป็นซัมเป็นน้ำซับเป็นซัมภาษาลาวว่าซัมนะครับ
ทำแปลว่าแปลว่าน้ำ
ก็ เป็นน้ำซับคำน้ำมันจะซึม
อ๋อน้ำซึม
น้ำผุดขึ้นตลอดนะครับ ไปอาบน้ำที่ตรงนั้นก็เลย เอาผ้าอบออกมาแล้วเอาผมที่มันร่วงเนี่ยมาใส่ผ้าอบแล้วก็เขียนจดหมายเสี่ยงทายรัก ว่าใครเป็นคู่ครองมีบุญบารมีร่วมกันขอให้ได้เจอพระอบนี้แล้วก็เปิด เห็นจดหมายเห็น ผมเส้นนี้เนี่ยก็เอาลอยน้ำไปไปถึงเมืองเปงจานพอเมืองเปงจานเจ้าเมืองคือทุกคนเห็นแล้วก็จะไปเอามันเอาไม่ได้ก็เลยไป อบอกท่านเจ้าเมืองท่านเจ้าเมืองก็มาดูมาดูก็อธิษฐานอธิษฐานแล้วก็ได้แบบง่ายๆพอเปิดพระอบมาโอ้ยจิตใจ ปฏิพัทธ์หลงไหลในกลิ่นหอมก็เลยตามกลิ่นมาจนมาเจอนางผมหอม
อันนี้ก็คือประวัติตำนาน
ใช่นี่คือประวัติตำนานนะครับประวัติตำนานที่นี้ ตรงนี้เนี่ยทำไมจึงเรียกว่าถ้ำช้างถ้ำเอราวัณเพราะว่า มันเหมือนช้างหมอบ
ครับผม
เรามองมาสัก สามสี่ กิโลเมตรเนี่ยมองเข้าไปที่ถ้ำเอราวัณจะเห็นเหมือนช้างหมอบและอยู่ในถ้ำจะมีเหมือน ก็เหมือนเหมือนหัวเหมือนศีรษะช้างนะครับเป็นเจดีย์ของพญาช้างและเป็นที่อยู่ของนางผมหอม ดังนั้นพอถึงเดือนเมษา สงกรานต์ เป็นความเชื่อเป็นความศรัทธาใครได้ไปรดไปสงน้ำแม่ผมหอมพญาช้างก็จะเกิดความอยู่ดีมีสุขเจริญรุ่งเรืองนะครับดังนั้นจึงนำมาสู่การตอบรับ
สิริมงคล
ตอบรับ ดำริของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูในการจัดงานประจำปีของจังหวัดจึงเอาเรื่องการขึ้นเขาไหว้พระ แดนธรรมะถ้ำเอราวัณที่ตรงนี้
ขึ้นเขาไหว้พระเนี่ยเราจัด
นะครับ
เดือนไหนประเพณีไหนหรืออะไรยังไง
ขึ้นเขาไหว้พระวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เดือนเมษายนของทุกปี
ช่วงสงกรานต์
เมษายนของทุกปีครับสงกรานต์เลยครับสงกรานต์ถูกต้องสงกรานต์เป็นงานสงกรานต์แต่เราใช้คำว่าขึ้นเขาไหว้พระ อยู่ในตรงนั้นจะมีกิจกรรม บวงสรวงเส้นไหว้บวงสรวงเทพาอารักษ์แม่นางผมหอมพญาช้างเอราวัณนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีพิธีเปลี่ยนผ้าพระเจ้าใหญ่ นะครับที่อยู่หน้าถ้ำนะครับ จากนั้นก็จะมีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุแล้วก็ มีประกวดธิดา
ที่ดา
นางผมหอม ประกวดทุกปีนะครับ
ก็เป็นเป็นนางงามประจำจังหวัด
อ่าครับวันนี้น้องเนยเออน้องเนยเป็นตัวแทนเป็นตัวแทนเนาะเป็นสัญลักษณ์ของธิดานางผมหอมมาอ่าเพื่อจะให้พี่น้องได้เห็นนะครับ อ่าถือว่าเป็นนางงามในพื้นที่นั่นแหละนะครับอันนี้อันนี้คืออันนี้คือเครื่องเครื่องเส้นไหว้เครื่องบวงสรวงพญาช้างตรงนี้มีเรื่องเล่านะครับ พญาช้างนี่เป็นสัตว์ใหญ่ที่กิน ที่กินพืชเป็นอาหาร
มังสวิรั
ใช่ มีครั้งหนึ่งนะครับ มีเจ้าพิธีท่านเอาหัวหมู เอาหัวเป็ดหัวไก่ มาเซ่นไหว้ มันแดดแบบนี้ไม่น่าเชื่อเกิดพายุพัดวูบ อ่านั้นเราเหมือนคล้ายๆว่าท่านพิโรธท่านโกรธท่านรับไม่ได้ทำไมยิ่งทำอย่างนี้โดยความหมายนะ จากนั้นมาก็เลยเป็นการนำมาซึ่งการคิดวิเคราะห์ว่าโอ้มันเกิดจากนี้หรือเปล่านะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าเครื่องเส้นไหว้อันนี้ขันหมักเบงนี่เนาะบายสีเนี่ยนะครับสำคัญมาก
ใช้คำว่าอะไรนะ
ขันหมักเบง ภาษาอีสานว่าขันหมักเบงนะครับบายสี ขันหมักเบง อันนี้จะเป็น เครื่องเรียกว่าแทนดอกไม้ ในการทำกราบไหว้บายสี ถือว่ามันสุดยอดเลยนะ เป็นศิลปะวัฒนธรรม จารีตประเพณีเป็นความเชื่อว่าเป็นเครื่องบูชาที่ปราณีตแล้วก็ นำไปบูชานี่ถือว่าสุดยอดสุดใจละภาษาอีสานแล้วก็นำมาถึงเรื่องกล้วยอ้อยมะพร้าวนะครับ ผลไม้นะครับ
แล้วชุดใหญ่ไปสิชุดใหญ่
พานใหญ่นี่ก็คือพานแม่ตัวตัวเป็นแม่นะครับดังนั้นเวลาพอเสร็จแล้วเนี่ย จัดมันก็จะมีเยอะกว่านี้นะครับมันจะมีเยอะมีเทียนนวหะระคุณมีจุดธูปมีเครื่องบูชาพวกน้ำอะไรเยอะแยะอยู่นะครับอันนี้เอามาจำลองนะครับอันนี้มาจำลอง
ยาหม่อง
ทีนี้พอเสร็จแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็จะมีการอัญเชิญเทวบุตรเทวดานะครับเป็นภาษาอีสาน
แล้วก็มีเป็นผงหอม
เออเป็นภาษาอีสานสุนันตุพลโตเยเทวาดูลาเทพดาเจ้าทั้งหลายมามีอินทาธิปราชตนเป็นดาษเป็นใหญ่เป็นประธานอย่างเงี้ย
ก็ชุมนุมเทวดา
ใช่ชุมนุมเทวดาแต่ว่าเป็นภาษาอีสาน เพราะปกติเราจะได้ยินว่าสักเคกาเมจรูเปสิรัตเตจันเรแควิมาเนนะ อันนี้เป็นภาษาอีสานเรียกว่าอัญเชิญเทวดาใหญ่แล้วก็ ขอ เชิญท่านมา รับเครื่องสังเวยมารับ เครื่องสักการะบูชา มาบริโภคมากินมาใช้แล้วก็ขออำนาจบารมีในการดูแลลูกหลานให้อยู่เย็นเป็นสุข นะครับนอกจากนั้นก็มีกิจกรรมเสริม ซึ่งคำว่าคำว่างานใหญ่ในระดับจังหวัดทำอย่างไรนะครับก็คือส่วนงานในระดับจังหวัดทุกคนต้องขึ้นแผนไปเลยต้องมาช่วยอย่างเช่นอบจ ก็ ลงมาที่ท้องถิ่นมาอำเภออำเภอก็ มากระจายทุก ทุกอบทของอำเภอนาวังต้อง ตั้ง ตั้งงบประมาณมาช่วยเสริมสร้างงานนี้ส่วนมากแต่ละอำเภอแต่แต่ละ แต่ละอบทนี้จะเป็นการจัดขบวนแห่ซึ่งการจัดขบวนแห่นี้เป็นการสื่อสารให้เห็นถึงว่า วิถีชีวิตความเชื่อความศรัทธาดินำมาสู่การทำวิถีชีวิตอย่างเช่นผ้าอย่างเงี้ยฮะผ้าอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นวิถีวัฒนธรรม อ่าเป็นของในพื้นที่เลยนะครับเป็นของในพื้นที่อ่าผ้าอย่างนี้อ่าดอกอย่างนี้น้ำมัน อันนี้ยาหม่องอย่างเงี้ยนะครับก็เป็น ผลิตภัณฑ์ในพื้นที่เป็นยาหม่องเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับ แม้แต่ลูกประคบอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นของชุมชน เสื้อผ้าที่เราเห็นมาโชว์อยู่นี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ อันนี้มันมันก็ตีตีแผ่ออกมาให้เห็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่มันสำคัญก็ด้านคุณธรรมจริยธรรมความเชื่อด้านศาสนาความเชื่อเรื่องความกตัญญู ดังนั้นจึงว่าเอาในวัน สงกรานต์เนี่ยเป็นวันรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุขอพรด้วยนะครับและกิจกรรมหนึ่งที่ถือว่าสำคัญมากนะครับ
เข้าไปชม
อ่าอันนี้คือธิดานางผมหอมเนาะ
ทีนี้
ติดต่อได้ที่ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนอำเภอนาวังครับผมคงจันปลิวนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก เก้า ห้า สาม สาม หรือที่องค์การบริหารส่วนตำบลวังทองได้เลยครับ หรือจะไปที่ท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดหนองบัวลำภูก็ได้ครับ
ได้ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ